ทำ5ข้อนี้รวยปีนี้แน่นอน ฟันธง อันที่1นะครับตัดสินใจที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองก่อนนะครับว่าโอเคฉันเอาจริงหรือเปล่ากูใช่กูเอาแน่นอนในปีนี้นะครับบอกตัวเองก่อนว่าทุกๆอย่างจะต้องเกิดขึ้นภายในปีนี้เท่านั้นนะครับรับผิดชอบอันที่2ครับตัดสินใจที่จะวางแผนคุณเอาสมุดมา1เล่มนะครับปากกาแล้วก็ list ออกมาเลยครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่คุณจะต้องทำเพื่อทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นรวมถึงทักษะที่คุณมีอยู่ตอนนี้รวมถึงทักษะที่คุณยังไม่มีและต้องไปเรียนเพิ่มและถ้าเรียนเพิ่มเรียนกับใครนะครับ list ออกมาให้เยอะที่สุดนะครับข้อ3นะครับก็คือจัดลำดับความสำคัญนะครับของกิจกรรมทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นเมื่อกี้คุณ list ทักษะมาว่าอันไหนมีอันไหนไม่มีคุณก็ list ออกมาเลยว่าอันไหนที่เราสามารถพัฒนาต่อยอดให้มันดีมากขึ้นหรืออันไหนที่จำเป็นจะต้องเรียนอันไหนเรียนก่อนเรียนหลังอะไรล่ะที่ทำให้ฉันเรียงลำดับได้ดีมากขึ้น อะไรที่ให้คุณค่ากับคุณและความหมายกับคุณมากที่สุดให้คุณเรียงลำดับอันนั้นก่อนหรืออาจจะเป็นทักษะที่คุณถ้าคุณทำมันแล้วมันจะส่งผลให้คุณมีรายได้มากขึ้นหรืออาจจะมียอด follow เพจคุณมากขึ้นหรือ follow ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆมากขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียงลำดับเนี่ยจะช่วยให้คุณนะครับจัดลำดับความสำคัญและมันจะทำให้คุณมีเวลามากขึ้นคุณรู้ไหมครับว่าเวลาที่เราเนี่ยจัดลำดับความสำคัญนะครับของงานของเราแต่ละงานเนี่ย และงานที่จัดลำดับความสำคัญนะครับไม่ควรจะเป็นงานที่คุณผัดวันประกันพรุ่งหรือเกี่ยงควรจะเป็นงานที่มันสำคัญมากๆนะครับเพราะหนึ่งงานจะสร้างมูลค่าเม็ดเงินให้กับคุณอย่างน้อย 90% มากกว่างานทั้งหมดที่คุณมีหมายความว่าสมมติวันนี้คุณมี5อย่างที่ต้องทำแต่ถ้าคุณทำแบบตัวเนี้ยอันที่1เนี่ย ซึ่งมันให้เงินคุณเยอะสุดแล้วก็ถ้าคุณทำมันจะทำให้คุณมีเวลาว่างเยอะสุดที่จะทำ4อันเนี้ยตอนไหนก็ได้ตามลำดับความสำคัญข้อ4นะครับลงมือทำอย่างบ้าคลั่งครับลงมือทำนะครับด้วยความสุขการลงมือทำของเรานะครับทำ 100% นะครับและทำด้วยความสุขครับการที่คุณทำบางอย่างนะครับอยากจะสำเร็จแต่ทำมันบนความเครียดนะครับมันไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ครับเพราะคุณจะรู้สึกปวดหัวตลอดเวลารู้สึกไม่ใช่ตัวคุณรู้สึกอึดอัดจนไม่นานคุณก็เลิกทำไปครับและข้อสุดท้ายนะครับคุณจะต้องมีการ feedback ตัวเองในทุกๆวันหรือทุกๆอาทิตย์ครับและทุกๆเดือนเพราะอะไรครับจำเป็นต้องมี feedback คุณจำเป็นต้อง feedback ตัวเองว่างานที่คุณเซตไว้อะมันเป็นไปตามเป้าหมายหรือเปล่าเพื่อที่คุณจะได้ประเมินผลให้กับตัวเองประเมินผลตามความจริงนะครับว่าโอเคงานที่ฉันเซตไว้เนี่ยทำไมงานนี้มันจึงสำเร็จทำไมงานนี้มันจึงไม่สำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่เรามีหน้าที่ประเมินนะครับ evaluate ตัวเองเนี่ยตลอดเส้นทางเดินแล้วมันจะทำให้คุณได้ feedback ที่ดีแต่ feedback ในที่นี้นะครับไม่ควร feedback ในเชิงลบเช่นฉันเนี่ยมันแย่จริงๆไม่มีวินัยเลยเงี้ยอันนี้ไม่ใช่นะครับแต่การ feedback ที่ดียกตัวอย่างเช่น โอป้าทำไมเธอถึงทำวินัยนี้ให้ได้สำเร็จอ๋อโอเคมันมีความหมายกับฉันมากโอป้าทำไมเธอทำวินัยนี้ไม่ได้สำเร็จอ๋อพอดีฉันติดงานประชุมด่วนฉันเลยไม่สามารถที่จะมีเวลามันดึกมากแล้วนะฉันก็เลยเป็นวันถัดไปอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับคือทำให้ตัวเองรู้สาเหตุของการทำและไม่ทำแล้วก็พัฒนาต่อยอดจนนั้นนะครับเพราะฉะนั้น5อย่างนี้นะครับถ้าคุณทำได้ฟันธงครับปีนี้คุณแตะหลักล้านแน่นอนขอบคุณครับ